สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame นะครับครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ใน map 99 Night ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้กันเลยนะครับ โอเค โอเค ทุกคนเผาเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้วนะทุกคน สงสัยเจ้ากวางนั้นมันก็น่าจะโผล่มานะครับ ทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวตัดต้นไม้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เก็บไม้มาเผานะทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้แคมป์ของเราอยู่ที่เลเวล3แล้วนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะออกไปดูสำรวจที่ในป่าก่อนนะครับ ทุกคนนะว่าจะมีของอะไรดีๆมั่งนั่นเองนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ในป่ากันเลยนะครับ โอเค ทุกคนเหมือนว่าผมได้เจอบ้านแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไปเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้าง เปิดก่อน โอเค เฮ้ยเจอถ่านว่ะทุกคนเดี๋ยวผมเก็บไปเลยนะฮะเฮ้ยเจอกล่องอ่ะทุกคน เฮ้ยผมเจอถุงอ่ะ เก็บเลย โอเค ใส่เชื้อเพลิงแล้วนะทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เข้าวันที่3แล้วนะครับ ทุกคนนะ ผมแค่ไปสำรวจบ้านหลังหนึ่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจที่อื่นต่อในป่านะทุกคนไปดูกันเลยนะ มีกล่องอีกทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดดูกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวขอเก็บถ่านก่อนนะทุกคน ของดีเลยนะ โอเค เรามาเปิดดูว่าเราจะได้อะไร เฮ้ยได้ขวานนะทุกคน เก็บเลย น่าจะตัดต้นไม้แบบได้ดีขึ้นหน่อยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอเก็บของให้หมดก่อน โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับแคมป์ของเราอยู่ที่เลเวล4แล้วนะครับ ทุกคนนะผมได้ใส่ไม้ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปสำรวจไปหรือเปล่าเพราะว่ามันเสี่ยงมากๆเลย เพราะตอนคืนเนี่ยไม่ควรที่จะออกไปตอนนี้นะทุกคน เพราะว่าถ้าออกไปตอนเช้าผมว่าน่าจะปลอดภัยดี ถ้าออกไปตอนคืนมันมีตัวอะไรโผล่มาก็ไม่รู้นะฮะ โอเคทุกคน ตอนนี้เข้าวันที่4แล้วนะครับ ทุกคนนะ ตอนนี้มีกบมาเกิดนะฮะ แล้วก็มีหมาป่ามาอยู่แถวนี้เต็มเลยนะฮะ มีกระต่ายด้วยนะทุกคน ซึ่งผมจะฆ่ากระต่ายกับหมาป่านะฮะเพื่อมาเป็นอาหารนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยต้องกินอาหารพวกเนื้อกระต่ายแล้วก็เนื้อหมาป่านะ ทุกคนครับ ผมเจอเหมืองนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บถ่านเลยนะฮะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าวันที่5แล้วนะครับตอนนี้ก็ฝนตกแล้วด้วยนะตอนนี้ผมก็ได้อาวุธเหาะมาแล้วนะครับทุกคนนะโอเคนะครับมันก็มีที่แลกของมาแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปฆ่ากระต่ายมาก่อนนะครับทุกคนนะเพราะต้องการที่จะแลกของนั่นเองนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับแล้วก็เอาไปแลกของเลยว่าเราจะได้อะไรนะฮะทุกคน โอ้มีไฟฉายนะผมขอไฟฉายแล้วกันนะทุกคนโอเคได้ไฟฉายมาแล้วเพราะว่าผมมีอะไรครบหมดแล้วนะฮะทุกคนแต่ว่าผมไม่สามารถแลกถุงแลกขวานได้เพราะผมมีแล้วนะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมตัดต้นไม้ก่อนนะทุกคน โอเค เก็บก่อนตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะเหมือนว่าไอ้เจ้ากวางนั่นมันน่าจะออกโลแล้วนะครับทุกคนผมว่าไม่ค่อยที่จะออกมาตอนคืนสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันเสี่ยงมากเกินไปทุกคน โอ้แถมมันมืดด้วยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาไม้ไปเผาที่แคมป์เลยนะฮะเป็นเชื้อเพลิง โอเคเผาแล้วนะฮะทุกคนแล้วก็ไปตัดต้นไม้อีกนะฮะเพราะว่าต้องตัดต้นไม้ให้เยอะนะถ้าไม่ยอมเอาไปเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยไม่งั้นเนี่ยไฟดับก่อนนะฮะทุกคน โอเค เราตัดต้นไม้ให้หมดก่อนนะฮะตัดให้หมดเลยแหละ ตัดต้นไม้ทำลายป่าทุกคน เพราะมันต้องจำเป็นนะ ต้องตัดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเชื้อเพลิงนั่นเอง แล้วก็ตัดให้หมดนะฮะ โอเคเก็บอาหารก่อนนะทุกคนตอนนี้ผมจะเก็บอาหารให้หมดแล้วก็เอาไปปิ้งย่างนะทุกคนตอนนี้เป็นเนื้อกระต่ายด้วยนะฮะ แบบไม่น่าฆ่าน้องเลยนะฮะแต่ก็ยอมฆ่าจริงๆนะฮะน้องถึงจะเป็นกระต่ายน่ารักแต่เราก็หิวมากๆกินน้องไปแล้วแหละนะสงสารน้องกระต่ายจริงๆนะผมก็ไม่น่ากินน้องเลยนะฮะน้องก็น่ารักจะตายนะทุกคนนะ โอ้ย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  โอ้ย ตอนนี้ก็เข้าวันที่7แล้วนะครับทุกคนนะผมจะตัดต้นไม้ไปเผาเป็นเชื้อเพลิงเลยนะฮะตอนนี้ก็น่าจะเก็บต้นไม้ยังไม่ครบนะเชื้อเพลิงยังไม่เวล5เลยนะทุกคน เชื้อเพลิงเราตอนนี้ ก็จะหมดแล้วนะฮะ นะต้องไปเติมก่อนทุกคนไม่งั้นเนี่ยก็นั่นแหละตามนั้นนะฮะเดี๋ยวอาจจะไม่รอดแน่นอนจากกวางตัวนั้นนะฮะทุกคนโอ้ยตอนนี้หิวเลยยังไม่ได้กินอะไรเลย อ้าวเดี๋ยวตัดต้นไม้ให้หมดก่อนโอเคเก็บไม้ก่อนนะทุกคนตอนนี้ผมหิวแล้วนะฮะก็ไปหาอาหารก่อนนะฮะมีฟักทองอยู่ตรงนี้ทุกคน กินเลยนะฮะ เดี๋ยวหิวตายโอเคกินแล้วนะฮะเดี๋ยวไม่รอดนะทุกคนนะเพราะตอนนี้เดี๋ยวผมเอาไม้ไปเผาเลยนะฮะ โอเค แล้วก็กินอาหารนะทุกคนโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ